มาเร็วลูกเอามานี่ก่อนลูกเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ของงานก่อนอีกหนึ่งพรีเซนเตอร์ก่อน
เอาไปเดน
เป็นไงคะกับ 15 ปี KARMART กับการเป็นพรีเซนเตอร์ของเราด้วย
เ
ก็ต้องขอบคุณ KARMART นะคะ
กลางลูก
CathyDoll ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องออม
ค่ะ
ก็ดีใจมากเป็นครั้งแรก ที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลย ก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ก็
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่ๆนักข่าวพี่ๆแฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลย แล้วรวมถึงพี่ๆดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็มากันเยอะค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมาก
เอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่
เอาจริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เออ
ของไม่พอขายเหรอคะ
ใช่ของไม่พอขาย
จริงปะ
ดีใจมาก แสดงว่าของเขาดีจริง
อ่า
ใช่ ดีใจดีใจดีใจมาก
ให้เราอวยพร
ฝากหน่อย
15 ปี
คือภาพปีคามา
อวยพรเหรอ ก็ขอให้ KARMART นะคะ แล้วก็แบรนด์ในเครือ KARMART ทั้งหมดเนี่ย ขายดีนะคะ แล้วก็ผลิต ผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อมาให้คนใช้อย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ เช่นกันเลยค่ะ ก็ Happy 15 ปี Anniversary KARMART นะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็ Go Inter ไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับเดินทางการไปแฟนมีตทั่วเอเชีย
เอเชียแทบจะทั่วโลกแล้วมั้ง
ก
ยังไม่ทั่วโลกค่ะ
็
แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน
อ่า อืม
ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รัก
อืม
อืม
รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือ ออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเข้าใจได้
แต่ว่าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดีเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนแบบมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างงี้
แต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือนกันค่ะแล้วก็ต่างกันไหมก็
ใช่
แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะเข้ามายังไง
อืม มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบโอ้โหฝูงชน
อ๋อ ก็ อืม
อืม
จริงๆอะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอะบินไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขาก็วอนให้แฟนๆแบบคือ
ใช่ค่ะ ใช่
อยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเองอะค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนๆก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอ่ะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆลงเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ hurt นี่เลยไม่อยากให้เจ็บเลย
อ่า
ใช
แต่การ
่
แต่อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็มีการ์ดนะคะแล้วก็ส่วนมากก็ทาง organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็คือแบบถูกเบียดออกมาเลย
เออ ถูกเบียดไปเป็นแฟนคลับแล้ว
คุณก้อยโดนกันออกจากแถว
เออ
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ เราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช
อื
อ
่
ม
อย่างล่าสุดที่หลิงโดนปัดที่บอกมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
ที่มีจุดที่ถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อใช่
แล้วหนูก็รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ
ticket ใช่
เขาทำอย่างเงี้ย
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนเลยนะ
เอ
ช็อต feel มาก
อ
ไม่ใช่หรออีกอันหนึ่งหรอก็เลย
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่บอกว่าที่ก็เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงเนื้อถึงตัว คืออันนี้ป่ะ
เออ ใช่ไหมใช่ตุ๊กตาไหม
อยู่เรื่องอันนี้ไหมหรือคนละอันหรือคนละเคส
อันนี้คือล่าสุด
เออ
กัน
ที่แบบตุ๊กตา
ใช่ล่าสุดล่าสุดอ่ะ
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
เหมือนมาโดน
เออ
ขอโทษ
หน้าเรา
หรือ
นะคะ
มาโดนตัวเราเนี่ยหรอ
ว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ๋อ
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึงเขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่างงี้
ใช่แต่ว่าคือด้วย ใช
อ๋อแต่ว่ามันเป็น่แค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามาจู่โจม
ใช่ จู่โจม
น่าจะใช่อันนั้นค่ะใช่ใช่เรื่อง
น่าจะอันนั้นนะคะ
ตกใจเรื่องเราเปลี่ยน
ราวเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราเปลี่ยนแล้ว
แต่ความฮอตของเรากระแสดราม่าก็มาตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> เหรอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างคะ
หรือว่าที่ใส่แว่นตาเปล่า
เอาอย่างล่าสุดกับกระแสปฏิทินกระแสดราม่าปฏิทินกับพี่โป๊ป
อ่ะไม่อ่ะอย่างปฏิทิน เอาปฏิทินกับพี่โป๊ป ยังไงบ้าง ที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ่ายรูปเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องราวที่แบบว่าหลิงกับพี่โป๊ปที่อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่ป่าวะ
เกิดกระแส อ่า ดู
ใช่ใช่
แนบชิดไปแฟนคลับไม่ค่อยพอใจ
เออ
อ๋อ จริงๆมันก็ตามบีฟ <laughs> ต้องตอบได้ยังไงอะ
จริงๆก็ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
เออเออเออ
<laughs> ใช่ไหม
อืมไม่ได้คือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว
อืม
ใช
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเขาก็คง
่
save เราอยู่รอบข้างตลอด
อืม
แล้วส่วนตัวหลิงเองก็ ก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทำงานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันนิดหนึ่งอะค่ะใช่
อย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อาจจะด้วยเลนส์มันแคบแล้วก็มันได้แล้วคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ มันอาจจะดูเป็นเลนวายหรืออะไร
แต่ตอนถ่ายตอนนั้นรู้ความรู้สึกเราไม่ได้มี
ใช่
moment รู้สึกว่าเอ๊ะใกล้ชิดกันเกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้น เออ
ก็อยู่ตามความเหมาะสม
ไม่นะ
ก็คงทำตามความเหมาะสมที่พี่ๆทีมงานให้ทำอะค่ะ
จะพอแล้ว
อืม
แต่กระแสดราม่ามันโจมตีหนักไปยังพี่โป๊ปเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงเหรอหนูพี่โป๊ป
อืม จนช่องสามต้องออกมาต้องออกจดหมายชี้แจงว่าเอออย่าพาดพิงนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตัวหลิงเอง ยังไงอะจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะเออ
อ๋อไม่ได้ติดตามดราม่า
ใช่หลิงไม่ได้ติดตามดราม่ามากขอโทษ
เออ
เขาว่าพี่โป๊ปว่ายังไงนะ
เขา
หลิงอ่ะ
ไม่
มีคนไปโจมตีพี่โป๊ปเยอะทาง
ดิสเครดิตพี่โป๊ปหมายว่าไป
เออ
อ๋
ไปว่าพี่โป๊ป
พูดถึงเรื่องอดีตของพี่
อ
เออเรื่องพี่โป๊ปนั่นโน่นนี่อะไร
โป๊ปอะไรเงี้ยไปขุด
เอางี้ลูกแล้ว
ไปพูดเรื่องเก่าๆแล้วโยงมายังเรื่องเรา
เอางี้ลูกฝากบอกถึงแบบคนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับว่าแบบ
ถามถึงแล้วก็หลิง
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ก็ได้ คนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่นหรือ
ค่ะก็วอนทุกคนนะคะอย่าใช้เขาเรียกว่าคำพูดที่รุนแรงเกินทำให้แบบ จิตใจอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะส่วนตัวอาจจะต้อง คือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเรา
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วก็ เราไม่ทำร้ายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใครค่ะ
อืม
ใช
เหตุ
่
อ่ะ
การณ์นี้หลิงโอเค
อ่ะออมรู้สึกยังไงบ้างออมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามา
เออ เข้าใกล้เราร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะ คือส่วนตัวหนูกับพี่หลิงก็คือทำงานกับทุกคนได้ปกติเลย แล้วก็รักกันดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามีแฟนๆเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำว่าแบบชี้แจงอะไรอย่างงี้แล้วกัน
ต้องออกจดหมายฉบับที่สองไง
อืมจริงๆวันนั้นพี่โป๊ปเขาก็มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป๊ปก็พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิงก็มองว่าพี่โป๊ปเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่นิสัยดี
ใช่
อ่า
ค่ะ
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่
แต่
แบบไม่เป็นไรเลย พี่ๆน่ารักกับเรามากค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่า
พอหรอกเดี๋ยวจะถามเรื่องที่
รู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะพี่ถามอันสุดท้ายเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหม
ใช่
ใจเนาะ
เขามาร้องแต่ห้าปีไอ้ห้าทุ่ม
ตี
รอของคืนก่อนวันที่
เออ
ข้ามคืนเขารอข้ามคืน
แจกรอข้ามคืนกันเลย
เรารู้สึกไงบ้างเขามาแบบเฝ้ารอ
รู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะ แบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะ บางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วอะแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่าคุณมารอตั้งแต่ตอนกลางคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มันร้อนๆตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โหแบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตส่าห์มารอกัน
ใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาจะแบบอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้คุณค่ากับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเราแต่ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือไม่อยากให้รอข้ามคืนมากกว่า
อา
ใช่แบบมารอตอนเช้าก็ได
คือเขาเราไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตรายหรือเปล่า
้
อา
ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่าย 3อะไรอย่างเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้
อืม
ใช่
ทุกคนจะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนาน
อ๋อ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ